ฟ้าแดดสูงอย่าง โปงลางเลิศล้ำ วัฒนธรรมภูไท ผ้าไหมแพรวา ผาเสวยภูพาน มหาทานลำปาว ไดโนเสาร์สัตว์โลกล้านปี สวัสดีจ้า สาวภูปอสวัสดีทุกท่านเลยจ้า วันนี้เด้อจ้า ก็เป็นวันที่ 15 กันยายน 2567 นั่นเองจ้า หรือว่าตรงกับวันอาทิตย์นั่นเองจ้า วันนี้เด้อจ้า ก็เป็นวันที่ 15 กันยายน เป็นวันใกล้เลขออก ส่วนวันเลขออกเป็นวันที่ 16 จ้า ซึ่งเด้อจ้า วันนี้สาวภูปอก็ได้รวบรวม 11 ท่านอาจารย์ 11 สำนัก ที่ท่านให้แนวทางให้โชค ในงวดนี้ งวดวันที่ 16 กันยายน 2567 จ้า มีทั้งเบิด 11 สำนัก 11 อาจารย์จ้า ในงวดนี้ วันนี้ก็ตรงกับวันอาทิตย์ ก็เป็นวันหยุดของหลายๆ คนเด้อจ้า หรือว่าเป็นวันหยุดสุดสัปดาห์นั่นเองจ้า หลายๆ คนหลายๆ ท่านก็อาจจะอยู่บ้านพักผ่อน หรือว่านอนเว็นนั่นเองจ้า เพราะว่าก็เป็นวันหยุดเนาะจ้า ซึ่งวันนี้เด้อจ้า สาวภูปอก็บ่พลาดที่จะมาเปิดแนวทางของท่านอาจารย์ 11 อาจารย์ที่ท่านได้ให้มาแล้วในงวดนี้ สำหรับท่านใดที่ยังบ่ทันได้เห็นหลายๆ คลิป หรืออาจจะพลาดคลิปใดคลิปหนึ่งไป วันนี้สาวภูปอก็ได้รวบรวม 11 ท่านอาจารย์ 11 สำนัก ที่ให้ในงวดนี้ ให้แนวทางในงวดนี้จ้า จะมีอาจารย์ใดบ้าง ให้ตัวไหนมาบ้างแล้ว และกะท่านให้แนวทางอิหยังแบบใด วันนี้สาวภูปอจะพามาชมจ้า อาจารย์แรกเด้อจ้า สำนักโหรอีสาน สำนักโหรอีสาน วิ่งบ่รอ บนกับล่าง สำหรับเลขวิ่งเลขตัวเดียวหรือสายวิ่งสายแล่น ก็คือ 7 และก็ 8 7 กับ 8 ส่วนเลขสองตัวนั่นก็คือ 72 73 88 83 นี่ก็เป็นแนวทางของสำนักโหรอีสานจ้า ต่อมาจ้า เซียนลำปาว เซียนลำปาว วิ่ง บ่รอ บ่รอ บนกับล่าง นั่นก็คือ 5 กับ 7 สายวิ่งสายแล่นเลขตัวเดียวนั่นก็คือ 5 กับ 7 สำหรับเซียนลำปาวจ้า ส่วนเลขสองตัวนั่นก็คือ 51 52 71 72 จ้า นี่ก็เป็นเซียนลำปาวจ้า ต่อมาจ้า ท่านปู่ 90 ปู่ 90 งวดนี้วิ่งบน 5 วิ่งล่าง วิ่งล่างจะเป็นตัวใดทุกท่านต้องรอชมเด้อจ้า วิ่งบน 5 ส่วนสองตัวนั่นก็คือ 51 59 นี่ก็เป็นวิ่งล่างของปู่ 90 เด้อจ้าทุกท่าน วิ่งบน 5 วิ่งล่าง 7 ส่วนเลขจับคู่นั่นก็คือ 72 78 นี่ก็เป็นแนวทางของปู่ 90 จ้า สำหรับงวดนี้วันที่ 16 กันยายน 2567 จ้า ต่อมาจ้า ปู่ 90 ปู่ โอ้ย เอาใหม่ ขออภัยจ้าทุกท่าน อาจจะอ่านสับสนนิดนึงก็ต้องขออภัยทุกท่านเด้อจ้า ปู่กาสิน หรือปู่กาฬสินธุ์จ้า ปู่กาสิน สามโตงวดนี้ มั่นใจ 100 เปอร์เซ็นต์ โอ้ ทุกท่าน งวดนี้ปู่กาสิน มั่นใจ 100 เปอร์เซ็นต์จ้า ท่านว่า ท่านบอกว่างวดนี้มั่นใจ 100 เปอร์เซ็นต์ ถูกมาแล้วเป็นแสนงวดก่อน งวดที่ผ่านมากะมีผู้โชคดี ถูกแล้วเป็นแสนจ้า งวดที่ผ่านมา งวดนี้สามโตของปู่กาสิน นั่นก็คือ 915 นี่คือเลขสามโตจ้า 915 ส่วนสองโตนั่นก็คือ 27 28 นี่ก็คือแนวทางของปู่กาสินจ้า ต่อมาจ้า ท่านอาจารย์โชคดี หรืออาจารย์โชคดีนั่นเองจ้า วิ่งบน สำหรับสายวิ่งหรือเลขตัวเดียว นั่นก็คือเลข 7 จ้า ของท่านอาจารย์โชคดี ส่วนเลขจับคู่นั่นก็คือ 72 73 77 นั่นเองจ้า วิ่งล่าง สำหรับเลขวิ่งนั่นก็คือเลข 1 จ้า วิ่งล่าง วิ่งบน 7 วิ่งล่าง 1 ต่อมาเลขจับคู่จ้า 51 แล้วก็ 71 จ้า ท่านบอกว่างวดนี้มาแน่นอน FC 100% เลยจ้า ฟันธงว่า 100% สำหรับอาจารย์โชคดีจ้า ต่อมาจ้า อาจารย์คนเหนือดวงหรือว่าท่านอาจารย์คนเหนือดวงจ้า งวดนี้ท่านก็ให้เลขสามโตมานะคะทุกท่าน นั่นก็คือ 951 751 953 753 ท่านบอกว่าสามโตบ่ต้องกลับเลยจ้าทุกท่าน สามโตบ่ต้องกลับ นี่ก็เป็นแนวทางของท่านอาจารย์คนเหนือดวง สามตัวไม่ต้องกลับนั่นเองจ้า สำหรับวันที่ 16 ที่จะถึงนี้เลยจ้า ต่อมาจ้า ท่านอาจารย์เซียนนิรนาม หรือว่าสำนักอาจารย์เซียนนิรนามจ้า วิ่งบน นั่นก็คือ 3 กับ 7 วิ่งบนนั่นก็คือ 3 กับ 7 เป็นเลขวิ่งเลขแล่น เลขตัวเดียว เลขแล่น สำหรับเลขตัวเดียว ไผที่รอคอยเลขตัวเดียวเลขแล่น นี่ก็คือ 3 กับ 7 เลยจ้า ต่อมาเลขจับคู่ นั่นก็คือ 31 32 33 71 72 73 ต่อมาจ้า วิ่งล่าง นั่นก็คือ 1 ตัวเดียวเลยจ้า ส่วนเลขจับคู่นั่นก็คือ 51 71 งวดนี้มั่นใจใน FC จ้า ท่านบอกว่างวดนี้มั่นใจ FC เชื่อว่า FC ทุกท่านจะสามารถนำไปลุ้น เพื่อเป็นการเสี่ยงโชคเสี่ยงหยังได้เลยจ้า ต่อมาจ้า ปู่ใหม่ ปู่มาใหม่ แล้วก็เป็นปู่สำนักมาใหม่ที่เพิ่งมาเปิดโตเป็นช่องแรกเลยจ้า นี่ก็คือท่านอาจารย์ใหญ่หรืออาจารย์ใหญ่ ที่ทุกท่านคันได้คุ้นเคยแต่ว่าท่านมาเปิดตัวช่องนี้เป็นช่องแรกเลยจ้า วิ่งบ่รอ บนล่าง นั่นก็คือหนึ่งเลยจ้าหนึ่งตัวเดียวหนึ่งแขนๆเลขหนึ่งเลขงามเลขสวยเลยจ้า ส่วนเลขจับคู่ก็บ่น้อยหน้าจ้า เลขจับคู่นั่นก็คือ 15 16 17 51 61 71 เข้ามาแล้วสามงวด มาลงในช่องสาวภูปอ เป็นงวดแรกเลยจ้า ต่อมาเด้อจ้า นี่ก็อาจจะเป็นเลขลับพิเศษที่หลายคนหลายท่านจับตามองและก็รอลุ้นเป็นพิเศษ โดยเฉพาะ FC สาวภูปอที่เข้ามาเบิ่งคลิปนี้ อาจจะรู้สึกโชคดีมีชัยก็ได้จ้า เลขลับพิเศษมาแล้วจ้า เลขลับพิเศษ เลขลับพิเศษสามโตสองโต มีให้ทุกท่านได้นำไปลุ้นแน่นอนจ้า นั่นก็คือ 837 แล้วก็15 แล้วก็77 เลขสามโตนั่นก็คือ 837 ส่วนเลขสองโตนั่นก็คือ 15 กับ 77 จ้า เข้ามาแล้วสี่งวด ถูกมาแล้วเป็นแสน มีผู้ใหญ่ใจดีท่านกะได้มีความเมตตาส่งมาให้สาวภูปอได้ลงคลิป ให้ทุกท่านได้เบิ่งได้ชมกันจ้า เพื่อเป็นแนวทางในการไปเสี่ยงโชค หากท่านใดยังบ่ทันถูกใจตัวใดกะสามารถเบิ่งที่สาวภูปอลงไว้ได้เด้อจ้า เข้ามาแล้วสี่งวด ถูกมาแล้วเป็นแสนเลยจ้า ผู้ใหญ่ใจดีส่งมาให้ฟันธงจ้า ต่อมาบ่พลาดอีกเช่นเคยจ้าสำหรับเลขลับวงใน เลขแม่นเลขคิว เลขเข้าแขนๆงวดนี้ให้มาแล้วสำหรับเลขลับวงใน นั่นก็คือ 27 ตัวเดียวแขนๆเป็นเลขสองตัวนั่นก็คือ 27 งวดนี้ 16 กันยายน 2567 เลขลับวงในท่านก็ให้มาแล้ว นั่นก็คือ 27 หากท่านใดเห็นคลิปนี้ถือว่ามีความโชคดีเป็นอย่างยิ่งจ้า ที่ได้เข้ามาเห็นแนวทางให้โชคที่สามารถเชื่อถือได้เลยจ้า สามารถมั่นใจคอนเฟิร์มได้จ้า ถูกมาแล้วสี่งวด ได้มาแล้วเป็นแสนเลยจ้าทุกท่าน งวดที่แล้วกะมีเอฟซีหลายๆ ท่านที่โชคดี กะได้อยู่ได้กิน ได้มีใช้เด้อจ้า งวดนี้ท่านก็ให้มาแล้ว นั่นก็คือเลขลับวงใน 27 คู่เดียว แคนๆ เน้นๆ เน้นใส่คักๆ จ้าทุกท่าน เข้ามาแล้วสี่งวด ได้มาแล้วเป็นแสนบาท ต่อมาจ้ะ หวยซอง กทม. ฟรีงวดแรก สามโต นั่นก็คือ 038 เม็ดเดียวฟันธงเลยจ้าทุกท่าน เม็ดเดียวฟันธง งวดหน้าบ่ฟรีเด้อจ้า งวดนี้งวดแรกฟรีจ้า งวดหน้าไม่ฟรีจ้า หวยซอง กทม. สามโต หรือว่าเป็นสำนักสุดท้ายที่จะจบคลิปเด้อจ้า เพราะว่านี่ก็เป็นสำนักที่ 11 สุดท้ายของงวดนี้ งวดวันที่ 16 กันยายน 2567 ที่จะถึงนี้จ้า หวยซอง กทม. ฟรีงวดแรก นั่นก็คือ 038 เม็ดเดียวฟันธง งวดหน้าบ่ฟรีนะคะทุกคน นี่ก็เป็นแนวทางการวิเคราะห์เลขเพื่อความชอบส่วนบุคคลเท่านั้น บ่สนับสนุนให้เล่นการพนันจ้า แต่หากท่านใดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับสาวภูปอเด้อจ้า สาวภูปอสวัสดีจ้า อย่าลืมเด้อจ้าทุกท่าน นี่เป็นแนวทางของงวดวันที่ 16 กันยายน 2567 ทั้งหมด 11 สำนัก หรือ 11 ท่านอาจารย์นั่นเองจ้า สวัสดีค่ะ